พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเบิดสุบ่อนนะจ้ะเด้อ นี่แพรวาสิไปเฮ็ดแจ่วปลาร้าบองคือเก่าเนาะจ้ะเนาะปลาร้าบองจ้ะ มาเบิ่งกันเลยเนาะจ้ะเนาะอันดับแรกก็คั่วพริกก่อนจ้าพริกลงไปเลยนะคะ จ้าเดี๋ยวมาเบิ่งกันคั่วตะไคร้จ้า พริกเสร็จไปแล้วนะคะโน่นจ้า พริกเสร็จแล้วอันนี้ตะไคร้นะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันตอนคั่วแล้วเนาะจ้าจากที่คั่วหยังเรียบร้อยเสร็จเบิดแล้วเนาะจ้ะเนาะแพรวาก็มาสับปลาร้า แล้วก็ตำอันนี้ละจ้ะ ตำปลาร้าละจ้ะสับแล้วก็มาตำละจ้ะ แม่น้องฝนเอาเครื่องลงว่านี่เฮ็ดอัน ซ้ำก็บ่หลายปานใดจ้ะก็พอๆเก่าพุ่นน่ะเนาะ มาน้องฝนเอานั่นมาเครื่องมานั่นน่ะ นี่นะนี่นะถ้วยเนี่ยมาเทลง ในนี้มีข่าจ้ะตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ ข่าตะไคร้มะกรูดกระเทียมจ้ะ เอาลงไปนะคะ บ่หลายเท่างวดเดียวที่เดียวแล้วจ้ะเด้ออันนี้เฮ็ดพ่อใหญ่เพิ่นอยากจ้ะ บังคับให้เฮ็ดตั้งหลายมื้อเลยเพราะว่าขี้คร้านจ้ะพี่น้องเฮ็ดแล้วมันใช้เวลาจ้ะ2-3 ชั่วโมงพอ เนี่ยผู้เดียวเนาะ บางคนก็ได้ซอยปอกหอมปอกหยังหั่นล่ะ ซอยตำหอมตำหยังให้หน่อยหนึง ก็บ่น้อยดอกก็จนแดกหั่นล่ะความหมายนั่น แพรวาบ่อยากเฮ็ดเพราะหยังบ่ติเพราะมัน ยากนะพี่น้องมันใช้เวลาหลายมันยากมันใช้เวลาหลายเด้นี่ หลายคักอีหลีเด้อันนี้ แพรวาสูตรแพรวาก็คือเก่าจ้ะ ก็แต่ผู้ใดไปเบิ่งคลิปเก่าๆแพรวาก็สูตรแบบนี้ล่ะจ้ะสูตรเก่าตลอดจ้ะแพรวาเฮ็ดขั่วหอมขั่วกระเทียมขั่วข่าตะไคร้ใบมะกรูดคือเก่าจ้ะ ขั่วพริกพริกนี่ใส่สดๆขั่วเองเลยจ้ะ ตำเครื่องเข้ากันก่อนจ้ะจั่งสิเอาพริกลงเนาะจ้ะเนาะ หัวนี้มันเป็นปลานิลนะจ้ะเด้อพี่น้องเด้อเป็นปลานิลกับปลาอันนั้น ปลานิลกับปลากระแยงจ้ะ ปลาแดกปลากระแยงปลานิลจ้ะ ปลากระแยงปลานิลแล้วก็ปลาขาวน้อยจ้ะ ว่าให้เบิ่งสุขั้นตอนนะจ้ะแต่ว่าสูตรแพรวาจะบ่ใส่ ไอ้ บักขามเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ พ่อใหญ่สิกินบ่ได้ใส่สองจ่องพ่อ ใหญ่สิกินบ่ได้จ้ะ มาผงชูรสมาให้แม่เปิดมา ชูรสใส่มา อย่าได้มาผงชูรสเด้อจ้ะเด้อใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายจ้ะ ใส่เด้อบ่แซ่บซ้ำจ้ะซ้ำนี่ละ แล้วแต่ใส่ให้เบิ่งเลยจ้ะ ถ้าซิมเบิ่งก่อนถ้ามันเค็มก็จั่งใส่น้ำตาลจ้ะเนาะสูตรแพรวาบ่ค่อยใส่น้ำตาลเด้อจ้ะเด้อ ถ้ามันเค็มแพรวาจั่งสิใส่จ้ะ ย้ายมาฝั่งนี้นะกล้อง ย้ายมาฝั่งนี้ก่อนจ้ะก็ไป เกะกะเขียนแพรวานะ ความหมายได้ย้ายมาฝั่งนี้ แพรวาให้เบิ่งทุกขั้นตอนเลยจ้ะสิบ่กักไว้เลยจ้ะ แต่ว่าตอนคั่วน่ะ บ่ได้ให้เบิ่งเด้อภาษาคั่วบักพริกข้าวหอมซื่อให้เบิ่งนิดเดียวจะให้เบิ่งแป๊บเดียวบ่ได้ให้เบิ่งเบิดทุกอย่างเพราะว่าย้านคลิปมันนานเนาะจ้ะเนาะ ย้านพ่อใหญ่กินบ่ได้ก็เลยบ่กล้าใส่บักพริกเผ็ดปานใด ที่ตำก็เหมือนเดิมจ้ะ ตำจั่งใดจั่งสิรู้ว่ามันเข้ากันเนาะจ้ะจนมันบ่ติดครกเด้อจ้ะเด้อจนบ่ติดขอบครกจ้ะ สูตรแพรวาเลยจ้ะอันนี้เก็บกินไปนานเลยจ้ะ เก็บกินไปนานคันสิว่าเป็นปีมันก็สิ อันว่าขี้โม้อีกละ เพราะส่วนมากมันก็บ่นานถึงปีนะพี่น้องจ๋าเบิดก่อนจ้ะ ขอตำก่อนเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าไปแล้วเว้ย ยินเสียงพ่อใหญ่เคาะหม้อไปละ เรียนบุบวับบุบวับไปละแต่ว่าขอตำก่อนจ้ะ ใส่แมงวันนี่แห้งเด้อใส่แมงวันให้แม่
ตอนนั้นมันแห้งเหลืองมันไม่นอนเฝ้า
แต่ว่าจะตำจนบ่ติดโคกมันจ้ะ บ่ติดโคกบ่ติดสากเว้ย ซิมบ่เถาะ ซิมบ่ ตำปลาแดกเลยเด้ตกปกเรียบร้อยละหุงข้าวยังน่ะจ้ะ ผลมาเอาหิวนี่เขาไปอุ่นข้าวไปสะดุ อุ่นข้าวเหนียวน่ะมันเหลือหลายบ่ไปเบิ่งดูอุ่นเบิ่ง แต่เพื่อว่าขอตำก็เลยจะเด้อคลิปมันสิยาวอีกละ ตำกันนานพอสมควรนะจ้ะให้น้องฝนซิมก่อนจ้ะ ซิมเบิ่งเผ็ดแห้งบ่ คันบ่เผ็ดจะได้เติมหมกพริก
พอดีอยู่เผ็ดอะก็จังหวะก่อน
พอดีแล้วก็ตำให้มันนวดเข้ากันก่อนไม่ให้มันติดครกจ้ะพี่น้องจ๋า บ่ได้ใส่น้ำตาลเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ เพราะว่าปลาร้าบ่เค็มจ้ะ ก็เลยบ่ใส่จังหวะเลย ไม่ใส่น้ำตาลนะคะ นี่สิใส่จักหน่อยจักหน่อยบ่ฝน
เอาตำดอก
มาใส่จักหน่อยก็ได้นะจักหน่อยหนึง มันออกหวานๆจักหน่อยพอมีแห้งมา ใส่น้ำตาลเพราะว่าอันตัดจักหน่อยหนึงมา ใส่จิดหนึงบ่ใส่หลาย จิดหนึงก็ได้จ้ะ ประมาณนี้ละ ประมาณช้อนหนึงแล้วเอา
เอาได้ละ
ใส่น้ำตาลนะคะ งวดนี้ละแพ้ว่าใส่น้ำตาลจักหน่อยเพราะว่า มันตัดน้ำบ่ใส่ผงชูรสหลายนะจ๊ะเนาะพี่น้องเนาะเอา ความหวานของน้ำตาลจ้ะ งวดนี้สิออกเป็นน้ำๆนี่จักหน่อยเด้อจ้ะเพราะว่าอัน แพรวาใส่ อันน่ะปลาไอ้อันนั้นนะ บ่แม่นดอกเทิงน้ำมันมีในปลาพร้อมจ้ะพี่น้องจ๋าให้น้องฝนไปล้างน้ำปลาร้าน้ำล้างไอ้น้ำ เอาปลาร้าไปล้างน้ำจ้ะพี่น้องจ๋าย้านเพิ่นเค็มนะ แต่บอกเลยงวดนี้แซ่บอีหลีจ้ะเพราะว่าหยังเพราะว่ามันเป็นปลานิลเนาะจ้ะเนาะ เป็นปลานิลกับปลาไอ้ปลากระแยงจ้ะพี่น้องจ๋า แล้วก็ปลาขาวน้อย จ้ะพี่น้องได้ที่แล้วจ้ะ ว่าก็สิอัดกระปุกเลยจ้ะ อัดกระปุกไว้กินจ้ะงวดเฮ็ดบ่หลายจ้ะ พ่อใหญ่เราอยากหลายจ้ะเพิ่นกินกับสะตอจ้ะพี่น้องจ๋า เพิ่นกินข้าวได้กับกินปลาแดกบองแต่ก่อนบ่กินเด้พี่น้องเพราะว่าเพิ่นว่าเฮ็ดเผ็ด บัดนี้เพิ่นว่าเฮ็ดบ่เผ็ดแล้วอันเฮ็ดให้ข้อยกินแหน่ยายอย่าเฮ็ดเผ็ดเด้อพะนะ เรียบแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า เสร็จแล้วจ้าเรียบร้อยแล้วจ้า จบข่าวเลยนะคะ เดี๋ยวแพรวาขออัดกระปุกเนาะจ้ะเนาะขออัดกระปุกเลยจ้ะเด้อแป๊บนึงจ้ะเดี๋ยวพี่น้องจ๋า อัดกระปุกอันนี้จ้ะ แป๊บนึงนะคะเด้อขออัดเดี๋ยวพี่น้องจ๋าอัดกระปุกแล้วล่ะจ้ะ แต่กระปุกใหญ่นึงจ้ะ จ้ะพี่น้องจ๋าคลิปนี้ก็มีหยังหลายเด้อพี่น้องเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจ้ะ เพื่อสิบ่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่สาระพากินแพรวาเนาะเนาะ พี่น้องที่เข้ามาเบิ่งคลิปแพรวาขอพบความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าจ้ะอย่าเจ็บอย่าไข้เมื่อใส่ได้ได้จ้ะพี่น้องจ๋าบ๊ายบายจุ๊บๆจ้า